โดยประมาณนะครับ หัวใจตัวเองขนาดเท่าไหร่ เราทำกล้ามเนื้อขนาดเท่าไหร่หัวใจก็ประมาณเท่านั้น
หกครับ
นะครับ
หกหกทับอะไร
กล้ามเนื้อถูกควบคุมโดย
ทับสี่หก หกครับ
อยู่ภายใต้อำนาจจิตใจ
หกทับสี่หกทับสอง
กล้ามเนื้อสามชนิด อันไหนควบคุมได้ ลายเรียกหัวใจควบคุมได้ไหม ไม่ได้ครับ ทำตามหน้าที่ของมันมันก็จะทำไป จะไปควบคุมหัวใจให้เต้นแค่ครั้งเดียวได้ไหม วันนี้ขี้เกียจ เรียนก็ไม่ค่อยอยากจะเรียน แฟนก็โทรมาบอกว่าหยุด ไม่ต้องเต้นมากเอาแค่สองทีพอได้ไหมไม่ได้ครับ กระเพาะอาหารเหมือนกัน กินข้าวไปแล้วไม่ต้องย่อยนะอยู่สักสามเดือนเหมือนจระเข้เลย นะ เป็นไปได้ไหม ไม่ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นสองอย่างนี้ ควบคุมไม่ได้ควบคุมได้อย่างเดียวไอ้หัวนี่ นะ ต่อไป ดูนะเส้นใยของกล้ามเนื้อทีนี้มาดูเส้นใยนะ เส้นใยมีกี่สี มาดูสีนี้ก่อน Red muscle สี แดง ในสภาวะสดๆจะมองเห็นเป็นสีแดงซึ่งมีการหดตัวอย่างช้าๆ